ฮู้บ่ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นอยากเข้ามา เจ้าฮู้บ่นอน้องลา เพราะปานฟ้าเปิดปองส่องทาง ไป ที่ผ่านมา ลงโศกชะตาบันทอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอายมีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้องเปิดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ กะจากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้สำใด หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายแดนเพิ่นจ้องหน้าเอาสองเข้าซอยกันนะเด้อสามีเขาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจะจร ไปใส่ให้สายแดนเพิ่นสู้เขา ลำเย หักแพงกันตลอดไป ขอลาบุญปันแต่ง เคียงคู่กันไป ตลอดชีวิต ลาไหล จากกัน เสียง ขอเสียงขอเสียงคนโสดนะ
สวัสดีจ้า วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ มาจัดเป็น mix ซาเวส คอร์ส อี คิว แล้วก็ power โอยูโรเอ็ม เอ ห้าพัน ไปขับ ตู้ สิบแปด สี่ใบ แล้วก็ กลางแหลม สองใบ เป็นลูกค้าประจำที่ร้านนะคะ เขาไม่ออกสื่อ ท่านใดสนใจสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้ง ติดต่อร้านเด๊นท์บางบ่อได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่กมยี่สิบห้า ทางเข้ากรุงเทพเฮ้ยขาเข้ากรุงเทพ ตรงข้ามกับบริษัทวอลโว เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หก สาม แปด ศูนย์ สี่ ท่านใดสนใจกิ้งก้างเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีจ้ะ